อยากทำวีซ่าเองหาข้อมูลได้จากตรงไหนบ้างคะวันนี้มาดามจะมาบอกเลยนะคะว่าแหล่งหาข้อมูลที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะว่าคนที่จะทำวีซ่าเองนั้นสามารถหาได้จากแหล่งไหนบ้างนะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะใช้อยู่นะคะแต่หลายคนมากเลยนะคะที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องง่ายๆเองแต่ว่าข้อมูลมันมีค่ามหาศาลอยู่ในตรงนี้เลยนะคะมาฟังกันเลยค่ะว่าอันดับแรกนะคะมาดามจะบอกเลยค่ะว่าสิ่งแรกเลยนะคะที่เราจะสามารถหาข้อมูลจากการที่จะทำเป็นวีซ่าแต่งงานนะคะซึ่งอันที่จริงแล้ววีซ่าเนี่ยมีหลากหลายมากแต่มาดามจะขอพูดถึงวีซ่าแต่งงานแล้วกันนะคะเพราะว่าเอกสารเนี่ยถือว่าทำยากที่สุดนะคะเพราะมันเยอะค่ะคราวนี้มาดามจะบอกว่าแหล่งที่เราจะต้องไปหาข้อมูลในเรื่องของวีซ่านี้นะคะอันดับแรกเลยนะคะแหล่งนี้ข้อมูลใหญ่มากค่ะอ้าวทุกคนคงได้รู้จักคำว่าอันนี้นะคะบอกแล้วนะคะว่าหนึ่งเลยคือแหล่งมาจาก Google ค่ะ Google เลยนะคะเดี๋ยวมาดามจะใส่ลิงก์ตรงนี้ให้ไว้นะคะ Google ค่ะเราแค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะสามารถที่จะทำได้เลยนะคะการหาแหล่งข้อมูลนี้คือประหยัดมากนะคะแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยยกเว้นว่าคุณต้องจ่ายค่าเน็ตและก็ต้องจ่ายเวลาในการที่จะเข้าไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวของเราเองนะคะ Google ค่ะพิมพ์เข้าไปเลยคำว่าวีซ่าแต่งงานเกาหลีนะคะหรือว่า วีซ่าเกาหลีอะไรก็ได้ค่ะพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวมันก็จะเรียงเป็นลำดับขึ้นมาให้เราเลยค่ะเอาค่ะจบไปที่แหล่งอันแรกไปแล้วนะคะแหล่งข้อมูลอันที่2ค่ะมาดามจะบอกว่าตรงนี้ก็ work มากเหมือนกันนะคะนั่นก็คือแหล่งของ YouTube ค่ะช่อง YouTube ค่ะ กดเข้าไปค้นหาคำที่อยู่บน YouTube นะคะอันที่จริงแล้วถ้าเรากดค้นหาในตัว Google นะคะมันก็จะมีแนบลิงก์ให้เราอยู่แล้วค่ะว่า อันแรกเนี่ยเขาจะให้เป็นข้อความก่อนนะคะถัดมาเขาก็จะให้เป็นคลิปนะคะเป็นพวกคลิปวิดีโอมันก็จะเป็นช่อง YouTube ในการที่จะแนบมาหรือเข้าไปกดค้นหาในช่อง YouTube เลยนะคะอีตรง ตัวแว่นขยายเนี่ยค่ะมันจะสามารถทำให้เรานะคะเห็นว่า พิมพ์คำว่าวีซ่าแต่งงานเกาหลีค่ะคำเดิมค่ะคำเดิมนี่แหละมันใช้หากินได้ตลอดเลยค่ะหรือเอกสารแต่งงานก็แล้วแต่เราจะสรรหาคำมานะคะอ้าวแหล่งที่2คือ YouTube นะคะ แล้วแหล่งที่3ล่ะคืออะไรนะคะมาดามจะบอกว่าแหล่งที่3เองเลยคือเว็บไซต์ของสถานทูต เกาหลีค่ะคุณแค่พิมพ์คำว่า พิมพ์ใน Google ก็ได้ค่ะมันก็มาจาก Google อีกแต่หลายคนน่ะตรงนี้คือแหล่งข้อมูลตรงเป๊ะเลยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นภาษาราชการหน่อยเนาะน้องเข้าไปหาเองน้องก็อาจจะงงว่าสรุปมันเป็นอะไรหนูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะแต่แหล่งคำว่า สถานทูตเกาหลีเนี่ยแหละค่ะคือแหล่งข้อมูลเลยนะคะเวลาที่เขาติดประกาศหรือว่ามีข้อมูลในการหาเอกสาร เราก็ต้องทำตามอยู่ดีค่ะแม้ว่ามาปรึกษา consult เขาก็จะไปดูจากตรงนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ยมืออาชีพมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วล่ะค่ะในเรื่องของการทำนะคะโอเคแต่ถ้าเกิดใครอยากจะหาเองเนี่ยอันนี้เลยนะคะคือแหล่งที่3คือ YouTube แหล่งข้อมูลที่4ค่ะมาดามจะบอกว่าแหล่งมาจากกลุ่ม เกาหลีค่ะ ใครไม่มีคำว่ากลุ่มเกาหลี กลุ่มห้องนั่งเล่นแม่บ้านเกาหลี กลุ่มคนไทยในเกาหลี กลุ่มอะไรพวกนี้เข้าไป search ค้นหาในตัว Facebook ได้เลยนะคะ กลุ่มพวกนี้อยู่ Facebook ค่ะ โอเค อันนี้คือแหล่งอภินันทนาการอย่างมากเลยนะคะ ที่เราจะหาข้อมูลได้นะคะ และแหล่งต่อไปค่ะ มาดามจะบอกเลยนะคะว่าแหล่งนี้สำคัญมากแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านวีซ่า โดยตรงเลย เพราะว่ามาดามก็เป็นคนหนึ่งที่รับทำวีซ่าเองนะคะ นั่นก็คือแหล่งของ มาดามกิมจิที่ปรึกษาวีซ่าค่ะอันนี้คือ Facebook ของมาดามนะคะ แล้วก็ตัว YouTube กด Subscribe ให้มาดามกันด้วยนะคะ โอเค เพราะมาดามจะบอกเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำเองนะ ไปกดไล่ดูคลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำใบคอรอนะคะ เอกสารหรือไลฟ์ต่างๆ ที่มาดามบอกว่าฝ่ายหญิงใช้อะไรฝ่ายชายใช้อะไร แต่แน่นอนค่ะ การที่เราหาข้อมูลเองมันจะไม่เหมือนเรามีที่ปรึกษานะคะ เพราะเวลาที่เรามีที่ปรึกษาปุ๊บเวลาที่เราไม่เข้าใจอะไรอยากได้อะไร เราแค่ทักเข้าไปสอบถามเขาหรือแบบต้องการโทรเนี่ยมันง่ายกว่ากันเยอะค่ะมาดามจะบอกแบบนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่า ใครอยากทำเองทำตามข้อมูลที่มาดามแจ้งเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ ต้องการที่จะ VIP หนูขี้เกียจปวดหัวพี่บอกมาเลยว่าให้หนูทำอะไรนะคะ แล้วหนูก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเอกสารพี่เตรียมให้เลย ก็จ้าง consult ค่ะและมาดามก็รับดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นวีแต่งงานวีผีน้อยรายงานตัวกลับหรือเรื่องของการจดทะเบียนสมรสใครอยากให้มาดามดูแลเคมีตรงกันทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะโหนี่ขนาดให้ฟรียังเยอะขนาดนี้ดังนั้นไปแล้วค่ะใครชอบคลิปนี้แชร์ด้วยนะคะ